บุ๋ม ปนัดดาเกือบได้บวกเจอหนุ่มอ้างเหตุผลทำร้ายอดีตแฟนบีบคอปางตาย บุ๋ม ปนัดดาหวิดวางมวยหลังได้ยินคำพูดของผู้ชายที่ทำร้ายอดีตแฟนสาวทีมแดนเซอร์ของเป็กกี้ ศรีธัญญาทำเอาโลกออนไลน์ถึงกับสั่นสะเทือนไม่หยุดหลังจากนักแสดงและพิธีกรชื่อดังบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี ได้พาทีมงานเข้าให้ความช่วยเหลือแดนเซอร์ของเป็กกี้ศรีธัญญา เนื่องจากถูกอดีตแฟนหนุ่มบีบคอจนเกือบถึงชีวิตแต่ทว่าสาวบุ๋มเกือบได้บวกกับผู้ก่อเหตุ หลังพยายามอ้างเหตุผลที่ใช้ทำร้ายร่างกายบุ๋ม ปนัดดาโพสต์คลิปขณะยืนฟังคำอธิบายหนุ่มทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวลงบนไอจี บูมปานัดดาพร้อมเล่าเหตุการณ์ผ่านแคปชั่นระบุว่าแม่บุ๋มเป็นนางงามคิดบวก ฟังเหตุผลแล้วเกือบบวกละเมื่อคืนยังดีที่คิดในใจได้ว่า เราจะไม่แก้ไขปัญหาความรุนแรงด้วยความรุนแรงตอนท้ายคลิปยังหันมาบอกว่าคนอื่นก็เคยอยู่ในโมเมนต์แบบผม บุ๋มก็เลยหันไปมองหน้าผู้ชายที่ยืนรอบตัวอยู่ตรงนั้นมีทั้งตำรวจพี่ยามของหมู่บ้านกู้ภัยของเรา นักข่าวอาชญากรรมอีกสี่ห้าคนยืนอยู่ตรงนั้นสิบกว่าคน บุ๋มหันไปถามว่าทะเลาะกับเมียแล้วต้องทำร้ายร่างกายกันด้วยหรือเปล่าทุกคนส่ายหน้าพร้อมกัน มันไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทำแล้วยิ่งทำแล้วทำอีกทำกับคนเก่าแล้วมาทำกับคนใหม่ด้วยอันนี้คือเชี่ยค่ะ จากนั้นทีมงานไทเกอร์พยายามตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอพบว่า ชายเสื้อดำซึ่งเป็นอดีตแฟนพยายามอธิบายว่าทำไมต้องถึงขั้นทำร้ายร่างกายก่อนจะอ้างว่าคนอื่นๆก็เคยอยู่ในโมเมนต์เดียวกันกับตนเองทำร้ายร่างกายแฟน ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่ที่ยืนดูอยู่ในขณะนั้นก็ได้ส่ายหน้าพร้อมใจกันปฏิเสธทันที